รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การถ่ายทำรายการนี้ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น
ระวังไว้ดีๆเถอะนะ สองสาม ถ้ายังไม่แค่ยังไม่สนเดี๋ยวได้โดนทวงคืนไม่พูดจริงนะจะหาว่าหนูไม่เตือน มีสิทธิ์ดูแลแล้วไม่แคร์อยากเป่าคิ้วไหมก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะรู้สึกนะ รีบมาดูแลด่วนเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
เอวโคตรแย่เลย
เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ ตีท้ายครัว
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New เอ็ม จี เอช เอส
เต้นได้แล้ววันนี้เต้นได้แล้วว่า
เฮ้ยเต้นไปแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมาก
พี่อาร์ตก็เต้น
สวัสดีครับ
พี่โอ๋พี่โอ๋เต้นได้แล้วพี่โอ๋เต้นได้แล้ว
เต้นได้เหรอ
จริงๆพี่โอ๋เต้นได้แล้ว
เราดูว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มี skill อะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ทีมงานเขาบอกว่าให้เราอยากเต้น
คุณอยากสิ
อยากอยากอยากเมื่อกี้เห็นเต้นอยู่อ่ะ
ต้องอยากเลยเหรอ
เหมือนน้องแพท
เออเต้นได้นะเห็น
พร้อมครับ
อ่า
โอ้
อันนี้
นี่ได้นะ
ต้องสอนก่อนไหม
นี่สอนเนี่ยเป็นเต้น
ขึ้นไปข้างหน้าหน่อยสิไม่ต้องเต้นแบบ
ถ้ายังไม่แค่ยังไม่สน
นี่โอ้โห มันเต้น up speed อ่ะ
ไม่อยากเต้นนะเนี่ย
พี่ได้อ่ะ
มันยังไม่
นี่เยอะเกินน้องอ่ะ
ไม่แค่
นี่ได้ด้วย จึกจึก
เดี๋ยวจะรู้นะ รีบมาดูแลด่วนเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
นี่โอ้ย
พี่ซ้อมมาก่อนไหมเนี่ย
ซ้อมมาก่อนหรือเปล่า
เปล่ากันนะดูอยู่เหมือนกันก็เที่ยวทุกคืนสิคะ
เดี๋ยวไปให้ลูกสอน
ใช่
เพลงนี้คือเพลงอะไรอ่ะน่ารักจัง
เพลงหนูเองค่ะชื่อเพลงทวงคืนค่ะ
อ่า ทวงคืน
ทวงคืนเหรอ
ใช่ครับเพลงประกอบหนังครับ
ทวงคืนนี่คือชื่อคุณจัง
คืน
เหมือนมาจากเพจนี่เลยเพจทวงคืนแพตตี้
ใช่
ครับ
แป๊บนึงหอบ
เออ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไออย่างนั้นนั่งเลย
อ่ะนั่ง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 
ได้ค่ะนั่งนั่งนั่ง
อ่ะคุณโอ๋นั่งนี่อ่ะเดี๋ยวผมนั่งข้างหลัง
คือคือเพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
เหรอคุณแดน
ใช่ครับใช่ครับประกอบหนังเรื่องทวงคืน
เรื่อง
เรื่องทวงคืน
นี่เลยครับถึงเนื้อหาเพลงเมื่อกี้ก็จะเกี่ยวกับแบบถ้าเกิดว่าไม่รีบมาดูแลหนูอะระวังจะมีคนมาทวงคืนหนูไปนะเอ๊ะ
อ๋อดูสิ
เออ
เห็นว่าในหนังมีบทหนึ่งที่เป็นผู้ชายมีลูกน้อยตัวเล็กๆเอามาทำคอนเทนต์เพื่อหาเงินคุณคุณแซะใครหรือเปล่า
ไม่
อักษรย่อบอใบไม้
เออไม่รู้มันตรงกับใครหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ไง
ไม่ได้มีโครงสร้างมาจากตัวจริง
ครับไม่มีฮะ
นั่นไง
จริง
นั่นไง
ไม่มีจริง
มันจะเดินมาตีเลยเมื่อกี้
นั่งเลย
ไม่สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครั่
ค่ะ
ะ
บ
คุณตั้งใจแซวคุณคุณบีมเขาเหรอคุณแดน
ไม่จริงๆอ่ะเราเริ่มพัฒนาบทเนี้ยมาตั้งตั้งนานแล้วตั้งแต่ลูกพี่บิมยังตัวเล็กๆอยู่เลยยังไม่ได้เออ
เออ
คุณจะทำทำมือแค่นี้
ใช่ยังเล็ก
นี่ลูกคนนะ
กินอะโวคาโดเหรอคะอะโวคาโดเหรอคะ
ๆนิ้วเท้า นิ้วเท้าน้อง
อ๋อนิ้วเท้า
เออ
แต่ว่าเราจะ วันนี้เขาแบบน้องเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วไง
เออ
ก็เลยมา
โอ้โห
<laughs>
มันก็แบบค่อยๆมามันมามาตรงอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันพอดี
ไม่แต่ผมว่าคุณก็แซวตัวเองในหนังเหมือนกันใช่ไหมเออ
ใช่ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่เราไม่ได้คาดคิดอะครับคือ
ใช่
อืม
ในหนังเนี่ยมันเรื่องของคู่รักอย่างมดผมกับน้องแพทเนี่ยเล่นเป็นพระเอกนางเอกคู่กัน
อ่า
ค่ะ
ด้วย
อ่า
แล้วก็บทมันเลิกกัน
อ่า
อ่ะ
ซึ่งตอนเขียนบทอะมันก็ไม่ได้มีข่าวว่าเราเลิกกันนะครับแต่เราเขียนบทไปแล้วแต่หลังจากนั้นอะมันก็มีกระแสมีข่าวมา
ก็เลยมีข่าวมา คุณก็เลยให้ผมไปปล่อยในเพจทวงคืนอะไรว่า
ใช่
ใช่ไหม
จริงๆคือพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่แหละเป็นแอดมิน
การสูงอะไรเบอร์
พี่บีเป็นแอดมินอะ
คุณบีมก็เล่นเองเลยป่ะ
ในหนังใช่ไหม
ในหนัง
ในใช่ครับผมเล่นผม
อ๋อเหรอดูสิ
เอาแต่คนกันเองเนาะ
เล่นด้วย
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
คนกันเองเลย
สนุกนะสนุกนะทำงานกับคนแบบว่าใกล้ตัวอะไรเงี้ย
ช่วงนี้รับงานหมดไง อืม
แต่ว่าเขาบอกแฟนกันห้ามทำงานด้วยกันไม่ใช่หรอ
คือแรกๆมันก็มีปัญหานะครับเพราะว่ามันจะแบบ
คุณ ทะเลาะกันไหมผมไม่เคยเห็นนะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เออ
ผมว่าพี่รู้บรรยากาศมาคู่
มันไม่ได้มีอะไร
มันมันมันมีหลุมเลยอ่ะมีมีมีครั้งหนึ่งครับ
มันไม่มี
มันมีครั้งหนึ่งเวลา
เราอ่าเล่าเล่ามาเลยเล่ามาเลยเล่ามาเลย
อันนี้ไม่มีจะให้มี
ขอร้อง
มีครั้งหนึ่งเวลาแบบว่าบรีฟน้องใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เฮ้ยแพทเดี๋ยวแพทเล่นอย่างนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วน้องแพทก็แบบว่าอ๋อก็หนูเล่นแล้วมันมีจังหวะหนึ่งอ่ะพี่บีมเขายืนอยู่ข้างๆแล้วเขามาแล้วเขาเห็นนะแล้วเขามาตบ
ทำไมอ่ะ เออเออ
สู้ๆเว้ย
พี่พี่แต่มันไม่ได้มีอะไรนะ
ไม่ คือผมอะรู้
นี่ไงคนมีภรรยาจะต้องย่อมเข้าใจใช่ไหม
คือผมรู้ว่าแบบในทุกความสัมพันธ์นะมันต้องมีอะไรแบบนี้บ้างถ้าเผื่อมันไม่มีเลยก็คือแบบเฮ้ยไม่ได้แบบว่าสนิท
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กันจริงๆไม่ได้รักกันจริงๆแล้ว
จริงๆตรงตบไหล่เมื่อกี้นี่ยุเหมือนกันนะยุ
เออสู้ๆ
เอ้ยเขามีภรรยาเวลาผู้หญิงพูดอะไรมันดูศักดิ์สิทธิ์เธอถูกไหม
เออ อ๋ออ๋อ จริงๆแล้วความหมายถึงแต่ว่านี่ไงนี่ไงช่วงนี้รับงานเพราะว่าอีกสองคนอยู่ในท้องแล้วยินดีแสดงความยินดีไว้ก่อน
เออยินดีด้วยนะ
คุณพ่อลูกสี่เนาะ
อันนี้ก็รับรับงานทั่วราชอาณาจักร
แพ้ท้อง แพ้ท้องหนักไหมแพ้ท้องหนักไหมคุณ
ช่วงก่อนหน้านี้แพ้หนักเหมือนกันครับประมาณสักสามเดือนตอนนี้ก็พอผ่านเดือนที่สี่ก็เขาดีขึ้น
ดู เขาอยากกินอะไรแปลกๆไหมฮะ
ก็ไม่มีเคยมองผมแปลกๆเหมือนกันแต่ว่าแบบดู
จะกิน
มองผมแปลก
เหมือนแบบรังเกียจอะไรอย่างเงี้ย
เหม็น
แปลก
แต่สี่คนน่ะสุดยอดเลยอ่ะเอออันผู้หญิงใช่ป่ะคะผู้หญิง
เออนั่นสิ แล้ว
ผู้หญิงคู่ครับ
ผู้หญิงทั้งคู่อ๋อ
คุณได้ชอบแดกจักรยานเลย
เด็กแฝดมาไหมเด็กแฝดเด็กแฝดอะ
เอออ้าว
ขอบคุณเข้ามาสิ
ไม่อยากดูอยากดูเขา
เข้ามาสิ
ทำไมดูใกล้ๆไม่ได้เหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญอีกหนึ่งคนของเรา
ทวงคืนมาทวงคืน
นี่ล่าสุดที่เห็นในคลิปแบบคุณบีมที่ไม่ยอมไม่ยอมให้คุณนายแอปทักษะออนนางกอดอ่ะนางร้องลั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเค โอเคโอเคลูก โตขึ้นหนูจะเสียใจลูก พอพอเขาไปที่แปลกๆอ่ะแล้วเขาเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบว่ากลัวใช่เนี่ยเนี่ยนี่นี่ก็ประสบมากับตัวเอง
แต่สักพักหนึ่งเขาก็เล่นเอง
ใช่ใช่เขาก็จะมาเล่นด้วยครับ
อ่ะแล้วคู่นี้ได้ไปเจอบ่อยไหม
หลานๆบ่อยไหม
ไม่ไม่บ่อยนะจริงๆเจอตั้งแต่ตอน
ตัวเท่านี้
มาแรกๆ
คุณจะทำมืออย่างนี้
ใช่ไม่ใช่โตขึ้นแล้วโตขึ้นแล้วแค่นี้ไปแบบไปอุ้มยังแบบป้อน
ใช่ป้อนนม
แล้วหลังจากนั้น
ก็ไปเจอตอนแบบแต่ยังพูดไม่ได้ไม่เก่ง
มันอย่างนี้ครับต้องบอกว่าพอพอ พอเขาออกมาปุ๊บเราเริ่มเข้าสู่ยุคโควิด ทีนี้มันก็เลยแบบว่าไปมาหาสู่กันลำบากแล้วก็แดนเขาก็ย้ายคุณย้ายย้ายบ้านใช่ไหม
ใช่ครับย้ายไปอยู่คอนโดแยกแยกออกไปอยู่ครับ
สรุปแล้วครอบครัวคุณนี่ทำไมถึงชอบแฝด
เขาชอบเหรอเขาเป็นของเขาเองคุณพี่
แฝดหมดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ก็ต้องบอกว่ามันมันเป็นก็คือเราเราพึ่งทางการแพทย์ด้วยครับแล้วก็พอดีโชคดีว่าเขาติดสองใช่
แล้วสี่แล้วจะเอาอีกสองไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอดูดูสองคนนี้ก่อน
ตั้งทีมวอลเลย์บอลเหรอครับ
เพราะว่าแฟนเขาบอกว่าอยากจะมีอีก
ก็คือจริงๆอ่ะโอ้โห คืออย่างนี้ครับ สองคนนี้จริงๆแล้วคือคือเป็นตัวอ่อนที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้อ่าก็ก็จริงๆมีมีตัวอ่อนเนี่ยสามตัว ที่ที่ยังเหลืออยู่
นี่ก็ตัวอ่อนนะ
ก็สองตัว
คนละตัว
สองสองคนนี้ก็เพิ่งเอามาใส่เนี่ย
อันนี้ตัวอ่อน
ก็คือติด
เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสมมติสองคนนี้คลอดออกมาก็ยังเหลืออีกอีกหนึ่ง
นี่ไง เราเราจะต้องถามแพตตี้แล้วเหรออยู่กันมาถึงขนาดจะถามว่าถ้าสมมติอยากมีน้องกี่คนแล้วถ้ามีครอบครัว
รู้เหรอ
เออ
เอาเอาเริ่มต้น เอาเริ่มต้นก่อนว่าเมื่อไหร่จะแต่ง อันนี้ไม่ได้กดดันนะ
จากที่มีข่าวว่าปีหน้าปีหน้าจริงไหม ต้องถาม
ถามแดนถามแดนก่อน
ไม่จริงๆเอาเรื่องเอาพูดตรงๆนะคือเรื่องนี้จะให้ผมตอบยังไงวะนึกออกปะคือผมอาจเป็นเรื่องการจะขอแต่งงานอ่ะมันมันก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ถูกปะ
จริงจริง
แต่
แต่
พี่พี่ได้อยู่ด้วยไหมสมมติเซอร์ไพรส์อ่ะพี่พี่จะได้ไปอยู่ด้วยไหม
อยู่
จริงป่ะ
พี่ต้องร่วมกระบวนการด้วย
อ๋อถ้าถ้างั้นเมื่อไหร่ที่พี่บีมอยู่หนูก็จะจะเริ่มแบบ
ไปเอ๊ะ ไม่แต่ว่าไม่เคยมีคุยกันไหมเคยมีคุย
นั่นดีมันมันต้องคุยกันก่อนที่จะเซอร์ไพรส์มันก็ต้องคุยกันก่อนสิ
คุยเรื่องความสัมพันธ์กันมากกว่าว่า หลักๆเป็นเรื่องของการจูนว่าเราอยู่ด้วยกันได้ไหมทะเลาะกันเลิกทะเลาะกันหรือยังอย่างเงี้ยฮะเออแต่ว่าอันนี้มันสำคัญกว่าว่าแบบจะแต่งเมื่อไหร่เธออย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆอ่ะแต่งไปก็ยังไม่เลิกทะเลาะกันหรอก
อะไรนะ
ตัวอย่างเหรอ
อันนี้ผมกำลังพูดว่าตัวเองใช่ไหม
แต่งไปเลย
ผมก็รู้สึก
ไปก็ยังไม่
แต่งไปมันก็ยังมีเรื่องต้องแบบต้องแบบปรับกัน
ไม่อย่างคุณปรับมาครึ่งชีวิตแล้วคุณยังไม่พออีกเหรอ
มันไม่มีทางไอ้นี่เพราะว่าคนเราก็เปลี่ยนนี่ใช่ไหมครับ
ดูหน้าสิ
จริง
บีมสองคนนี้ถามจริงว่าเขาบอกแดนเป็นคนคลั่งรักคลั่งจริงไหม
คลั่งเหรอผมไม่ค่อยเห็นมุมนั้นผมจะเห็นมุมที่แบบเขาซีเรียสกับการทำงานจริงๆอย่างเรื่องแบบจะขอจะจะขอแต่งงานอะไรเงี้ยครับผมจริงๆผมบิ้วมาตลอดเลยนะทุกคอนเสิร์ตอ่ะมันมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะบอกเขา
จังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละ
เขาจะชอบหาจังหวะ
หมื่นคนอยู่ตรงหน้าเนี่ยคุณอยู่ที่ Impact Arena เฮ้ยคุณต้องขอแล้วตอนนี้
ซึ่งเราเราไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้ซึ่งเขาก็จะเดาด้วยบางทีเขาก็เดาไปพร้อมกันอยู่บนเวทีจังหวะเนี้ย dialogue นี้มึงใช่แน่เลยอย่าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเพลงนี้เลยนะโอ้โหนี่คือขอตอนนี้แล้วเข้าเพลงนี้เลย
เขาเคยพูดว่าเขาเคยพูดว่าอย่าบอกนะว่ามันจะคุกเข่าตรงนี้อย่า คิดคิดไปเรื่อยอ่ะ
ก็คือบีมจินตนาการเองส่วนใหญ่
คือถ้าเป็นผมมาผมเอาแล้วจังหวะนี้แหละอันนี้แหละได้เลย
แต่เราทำให้มันเหนือชั้นไปอีกทีจริงๆคนขอแต่งงานในคอนเสิร์ตมันมีบ่อยแล้ว คุณแดนลองขอแล้วแล้วแพตตี้บอกไม่เอา
คือขอในคอนเสิร์ตอะไร
ไว้กว่า
เราปฏิเสธ
นะ
มันจะเหนือชั้นเหนือชั้นไปอีก
คอนเสิร์ตคงแบบก่อยเลย
ไม่คอนเสิร์ตอาจจะจบไปเลยนะจบไปเลยอะ
แดนเนี่ย เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหนึ่งแล้วเรารู้กันอยู่แล้วบ้างานเวลาบ้างานโอ้โหจริงจังกับการเป็นผู้กำกับผู้กำกับอะไรไปมาหมดแล้วเจ้าชู้มากไหม
เจ้าชู้ก็คือ
แพตตี้ไม่อยู่ตรงนี้
ทำไมไม่ได้ยินได้ค่ะ
แพทหนูเคยได้ยินมาบ้างไหมลูกว่าเขาเจ้าชู้ไหม
ตอนที่หนูคบกับพี่แดนครั้งแรกๆเลยนะคะ
เป็นไงลูก
หนูเจอใครทำงานเจอใครก็คือทุกคนพูดหมด
พูดเตือนหนูว่าไง
พูดว่าระวังนะลูกแบบเนี่ยพี่แดนเขาเคยแบบอย่างนี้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 
โลกโลกโลกนี้มีแต่คนหลอกลวง
ทุกคนพูดอย่างนี้
มันโลกน่ากลัวข้างนอก
พูดไปถึงแม่ด้วยอะไรเงี้ย
พี่แดนอ่ะพี่จะบอกว่าพี่แดนอ่ะสาวเยอะใช่แต่ว่าเขาไม่เคยมาพร้อมๆกันเขาทีเดียว
ทีละคน
ทีละคนทีละคนแต่สมมติวันนี้คนนี้ปุ๊บพรุ่งนี้พูดตรงนี้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปเลย
เป็นยังไง
เปลี่ยนยังไง
เขาจะไม่ไปหาใครอีกต่อไปแล้วครับ
ถูกต้อง
หยุดอยู่ตรงนี้
ใช่จิ๊กซอว์มันลงเป๊ะพอดีเป็นภาพที่สวยงาม
ใช่ต่อไปนี้สาบานดิแดน
ไม่ต้องหนึ่งขั้น
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ